สัปดาห์ที่แล้วมีหลายประเด็นที่ทันตแพทย์อรรถพรมาพูดแล้วคุณหมอเหรียญทองบอกว่าไม่ตรงมันบิดเบือนเรื่องตัวเลขค้างจ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้อ่ะเชิญเลยค่ะคุณหมอคะเอาทีละประเด็นดีกว่านะคะ
แน่นอนครับแน่นอน ครับอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่เช้าวันที่ 9 ตุลาคมนะครับในรายการเจาะลึกทั่วไทยนะครับ
ค่ะ
คุณหมออรรถพรลิ้มปัญญาเลิศทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญารองเลขาธิการสปสช.นะครับ
ค่ะ
มาให้การบิดเบือนโกหกสาธารณะผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทยทั้งหมดนะครับดังนี้นะครับอันที่หนึ่
อ่ะประเด็นหลักๆเลยค่ะ
งนะครับ เมื่อปี 2563 เดือนกรกฎาคมกันยาสปสช.ยกเลิกคลินิก 200 กว่าแห่งนะในกรุงเทพเนื่องจากมีการทุจริต
ค่ะ
แล้วก็ขอให้โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนที่มีเหลืออยู่รายเดียวคือโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะช่วยตรวจคนไข้แทนคลินิกทั้งหมดนะครับโดยตกลงจ่ายค่าบริการในอัตราการจ่ายเรียกว่า
ค่ะ
fee schedule
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าพอถึงสิ้นกันยาปั๊บก็ไม่จ่ายนะครับเป็นหนี้แล้วพอตุลาคมเนี่ยสปสช.ก็ออก statement เพราะสปสช.เนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นตัวกลางนะครับเป็นหน้าที่ของสปสช.ทั้งหมดตลอดเวลาตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยเป็น clearing house ในการเคลียร์หนี้เนื่องจากคลินิกทั้งหมดเป็นคู่สัญญาของสปสช.
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาลโดยตรง
แต่โรงพยาบาลไปช่วย
โรงพยาบาลจึงไม่มี
รับแทนให้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลจึงไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมายในการไปทวงหนี้คลินิก แต่สปสช.คือคู่สัญญากับโรงพยาบาลต้องเป็นผู้รับหนี้เพราะฉะนั้นสปสช.ก็ออก statement รับสภาพหนี้13 ล้าน 2นะครับแต่สปสช.ไปเข้าสู่มติบอร์ดสปสช.ในเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะฮะ64ก็บอกว่าเงินเนี่ยได้จ่ายให้กับคลินิกทั้งหมดไปแล้วนะครับให้เป็นหนี้ทั้งหมดนี้กลายเป็นหนี้ของคลินิกไม่ใช่หนี้ของสปสช.โรงพยาบาลต้องไปทวงเองซึ่งโรงพยาบาลไม่ใช่คู่สัญญากับคลินิก
ค่ะ อืม อืม
ไม่มีอำนาจทางกฎหมายในการทวงหนี้คลินิกนะครับสปสช.ต้องทวงให้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เกิดเป็นคดีฟ้องร้องฟ้องต่อศาลปกครองนะครับเราฟ้องศาลปกครองซึ่งคดียังไม่ได้มีการไต่สวนอะไรเลยตั้งแต่ปี
ค่ะ
64 นะครับแต่คุณหมออรรถพรก็
ค่ะ คุณหมอหมายถึงว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะฟ้องสปสช.ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราฟ้องเขานะครับ
โอเค ค่ะ
13 ล้าน 2ซึ่งประมาณในระหว่างนั้นสปสช.ก็ไปทวงหนี้นะครับไปทวงหนี้คลินิกเพราะก็เป็นมีหน้าที่อย่างนั้นอยู่แล้วก็ทวงมาให้เรา4
ค่ะ
ล้านยังขาดล้านอยู่ประมาณ8 ล้านกว่า
อ๋อยังค้างอีก8
นะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยที่พี่ดนัยถามแล้วคดีนี้ไปไหนก็มันไม่ยุติสิครับเพราะว่ายังไม่เคลียร์หนี้เรานะครับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยในปี 2565 นะครับที่คุณหมออรรถพรบอกว่าผมโกรธมากไปเป็นฟืนเป็นไฟไปฟ้องทำหนังสือยกเลิกโรงพยาบาลมงกุฎออกจากบัตรทองนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ
อืม
เรื่องนี้หมออรรถพรรู้ดีนะครับแต่พูดโกหกชัดเจนนะครับเรื่องนี้ผมโกรธมากนะครับในปี 2565 เนี่ยเดือนกรกฎาคมสิงหาโรงพยาบาลประสบปัญหาคนไข้จากบัตรทองนี่แน่นมากนะครับก็ทำหนังสือถึงผมทำหนังสือถึงผู้อำนวยการผอ.สปสช.เขตกรุงเทพ นะครับทันตแพทย์วิรัต เอื้องภูลสวัสดิ์ขอลดจำนวนที่จะส่งต่อคนไข้มาให้เราขอลดนะครับไม่ใช่ขอเลิก
อ๋อไม่ได้เลิกขอลดจำนวนเพราะรับไม่ไหวมันเยอะเกิน
นะครับ ไม่ได้เลิกครับขอลดจำนวน อย่าส่งมาเยอะเพราะต้องลดจำนวนลงเพราะมันแออัดนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยความไปเข้าหูนายแพทย์เจตธรรมทัศน์อารีเบอร์หนึ่งของสปสช.นะครับทำหนังสือข้ามห้วยมาฟ้าผ่าลงมาที่ผมบอกขอเลิกสัญญาบอกเลิกสัญญาผมไม่ได้ขอถอนตัวนะครับสปสช.ขอให้ผมเลิกสัญญานะครับผมเห็นว่าหนังสือนั้นเนี่ยเป็นคำสั่งเลิกสัญญาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดพรบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าผิดมาตรา157ทั้งหมดนะครับ ผมก็ฟ้องคราวนี้ผมฟ้องศาลปกครองไม่ใช่ว่าผม ไปขอเลิกเขานะครับผมขอลดจำนวนประชากรส่งมา
ขอลด ค่ะ
ลดกับเลิกไม่ถ้าไม่เหมือนกันนะครับลดกับเลิกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยฟ้องศาลปกครองโดยมีผู้ป่วยบัตรทองมากกว่า 10,000 คนร่วมฟ้องกับผมด้วยนะครับ
เป็นคดีที่ 2ที่ฟ้องสปสช.ใช่ไหมคะคุณหมอ
หมออรรถพร อันนี้คือการฟ้องครั้งที่2ครับ
ฟ้องคดีที่ 2
นะครับ ผมและประชาชนผู้ป่วยบัตรทองมากกว่า 10,000 คนไปฟ้องศาลนะครับสุดท้ายก็คือ นายแพทย์เจตธรรมทัศน์อารีเนี่ยทำหนังสือถึงศาลผู้พิพากษาศาลปกครองนะครับขอไกล่เกลี่ยกับผมนะครับ ไกล่เกลี่ยหน้าบัลลังก์ศาลนะครับก็ศาลก็ให้เรียกมาทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยหน้าบัลลังก์ในวันที่
ค่ะ
28 กันยายนนะครับหมออรรถพรนี่แหละครับก็ไปเองทันตแพทย์อรรถพรคนนี้นะครับผู้จาซีซัวมากไปที่ต่อหน้าศาลเนี่ยขอร้องพร้อมกับฝ่ายกฎหมายนะครับมีอัยการคดีปกครองไปร่วมฟังด้วยนะครับเพราะ
ค่ะ
ขอร้องว่าขอให้ผมเซ็นสัญญาใหม่นะครับเพื่อจะได้ให้คนไข้ไม่เดือดร้อน ผมก็เห็นว่าคนไข้ไม่ให้คนไข้เดือดร้อนผมก็ตกลงอาเซ็นแล้วก็เป็นการจบคดีนี้กันนะครับ คดีนี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากผมขอลดจำนวนประชากรไม่ได้ขอเลิกแต่หมอจะเด็ดเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยนะครับข้ามห้วยสั่งยกเลิกสัญญาโดยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เรื่องนี้ประชาชนรู้กันเป็นล้านคนนะครับตอนนั้นติดตามเรื่องนี้เป็นล้าน
ค่ะแต่อันนี้เคลียร์กันจบใช่ไหมคะคุณหมอเหรียญทองคดีที่ 2นี่เคลียร์จบไหมคะ
แล้วหมออรรถพรเนี่ย อันนี้เคลียร์จบ เพราะเขาขอร้องผมนะครับก็เอาหมออรรถพรเนี่ยเป็นคนนำ messenger นำสัญญาเนี่ยมาให้ผมส่งมาเดินสายส่งมาถึงโรงพยาบาลมาให้ผมเองต่อหน้าประชาชนผู้ตรวจบัตรทองเป็นพันคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่คดี
พูดคนละเรื่อง
8 ล้านยังไม่จบถูกไหมคะแต่คดีอันที่ 2 เนี่ยลดกับเลิกเนี่ยเคลียร์จบถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่ จบลดกันเลิกนี่จบครับลดกันเลิกนี่จบคือเขาผมขอลดแต่เขาสั่งเลิกเขาผิด
ค่ะ โอเคอันนี้เคลียร์จบแต่ไอ้8 ล้านยังไม่จบ
ครับ ไม่จบครับไม่จบนะครับแล้วก็ไอ้หนี้ทั้งหมดเนี่ยที่กำลังเกิดเป็นปัญหาก็คือหนี้ปีงบประมาณ67นะครับสปสช.โดยแพทย์หญิงลลิตยามาแทนหมอเจเด็ดมาขอร้องให้ผมช่วยรับการส่งต่อผู้ป่วย35คลินิกประมาณ
ค่ะ
200,000 คนโดยตกลงว่าจะจ่ายนำเสนอเองเป็น
ค่ะ
powerpoint ในที่ประชุมโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ว่าจ่ายตามอัตรา fee schedule ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
point เพราะปีนั้นในปี 2567 เนี่ยไม่นะครับไม่มีเรื่องระบบ point มาพูดถึงคือถ้าใช้ก็1 point เท่ากับ1บาทนะครับปรากฏว่าตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึง30กันยาไม่จ่ายเงินเดือนสักวันสักแดงเดียว นะครับเป็นหนี้40 กว่าล้าน40 กว่าล้านนี่ถูกปรับลดแอบปรับลดนะครับสปสช.แอบประกาศ ปรับลดค่าบริการตามรายการที่ตกลงไว้เช่นค่าหมอตัดทิ้งจาก200 บาทให้เหลือ0 บาทนะครับค่ายาปรับลดหมดนะครับค่าแลบครับปรับลดหมดแอบมาปรับแล้วเหลืออยู่40 กว่าล้านนะครับปรากฏว่าหนี้ค้างแต่ปีงบประมาณ67นะครับมาถึงจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่จ่ายเพราะปี
ค่ะ
มันเป็นประเด็นมาทวงมาตลอดนะครับผมทวงอยู่เรื่อยนะครับจนวันที่8 กันยายน 2568 เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก่อนสิ้นปีงบประมาณนายแพทย์ดุสิตใจขำคมเนี่ยนะครับรองเลขาธิการที่รับผิดชอบเรื่องสายการเงินเนี่ยนะครับก็พูดกับนักข่าวเองลงในเพจสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเผยต่อสาธารณะว่าเป็นหนี้ทั้งหมด 41 ล้าน 7จะนำเข้าสู่คณะกรรมการบอร์ดสปสช.นะครับปรากฏว่าไงรู้ไหมครับคุณอมรรัตน์สปสช.นี่นะครับชักดาบเบี้ยวหนี้โดยง่ายๆครับอันที่หนึ่งนะครับ41
ค่ะ ค่ะ
ล้าน 7นะครับเอาระบบ point ระบบจ่ายเป็นแต้มซึ่งเกิดขึ้นในปีงบประมาณ68ไปย้อนหลัง
ปี 67
หนี้ที่ตกลงตามมติบอร์ดปี 67
เดี๋ยวคุณหมองงนิดนึงทำไมในเมื่อมีตกลงกันแล้วเราไปดูแลคนไข้200,000 กว่าคนแล้วก็ค้างหนี้จ่ายทำไมสปสช.เขาไม่เอาเงินมาจ่ายเราล่ะในเมื่อมีการตกลงทำข้อตกลงแต่แรกมันติดอะไรคะ
ผมอันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการภายในเขานะครับเขาไม่มีเงินมั้งฮะผมนะครับเขาก็บอกผมนะครับมีคนบอกผมว่าเขาไม่มีตังค์นะครับเขาก็เอาระบบ
ค่ะ อ้าว
point system หรือระบบแต้มเนี่ยในปีงบประมาณ58ที่ผ่านบอร์ดสปสช.ปี58 668เนี่ย68งบประมาณ68 นะครับในออกมาตอนพฤศจิกา
มาชักดาบ
มาบังคับใช้ย้อนหลังในปี 67 ด้วย
ไปย้อนหลังในงบประมาณ 67 นะครับไปปรับหนี้เหลือ51
ค่ะ
สตางค์จาก40 กว่าล้านเหลือ20 กว่าล้าน
อืม
นะครับเสร็จแล้วนะครับ20 กว่าล้าน นะครับจริงๆหนี้มันมากกว่า40 กว่าล้านนะครับยังเป็นเรื่องที่ต้องกระทบตัวเลขกันอยู่นะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ60 ล้านซะด้วยซ้ำแต่สปสช.แอบไปปรับ แบบปรับค่าบริการย้อนหลังนะครับซึ่งมันไม่ถูกหมดนะครับพอปรับแล้วมันเหลือ41 ล้านไม่ถูกแล้วเนี่ยเหลือ41 ล้านเอาระบบ point มาปรับเหลือจ่ายครึ่งหนึ่งเหลือ22 ล้านนะครับเสร็จแล้วสปสช.เนี่ยใช้ระบบการ audit แฟ้มนะครับ audit แฟ้มเนี่ยนะครับ100แฟ้มผิด 3% เอา 3% เนี่ยไปย้อนหลังไอ้เงินที่จ่ายผม600 กว่าล้านออกมาเป็นเรียกเงินคืนผม38 ล้านอีกนะครับกลายเป็น40 กว่าล้านเนี่ยที่เป็นตัวเลขที่ผม ยังไม่ยอมรับเนี่ยนะครับที่จริงมันอยู่ที่60 กว่าล้าน นะครับเอา40 กว่าล้านก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์แล้วเนี่ยนะครับที่สปสช.ยอมรับที่40 กว่าล้าน40 กว่าล้านศูนย์แล้วเนี่ยยังจะเรียกเงินผมอีก38 ล้านเท่ากับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะต้องเสียเงินเกือบ80 ล้านนะครับยังไม่รวมกับรายการที่ปรับลดโดยที่ไม่บอกกล่าวกันนะครับ อันนี้คือหมออรรถพรพูดจาโกหกประชาชนทั้งหมดนะครับนี่จริงๆจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่มากกว่า110
ค่ะ
ล้านนะครับมากกว่า120 ล้านครับแล้วในวันที่นั้นที่ตอบ
หมายถึงณขณะนี้ใช่ไหมคะรวม8
ครับ
ล้านด้วยใช่ไหมคะแล้วรวมของ67 ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับยังไม่จ่ายครับข้ามปีงบประมาณตอนนี้ก็ขอกี่ปีแล้วนะฮะ5 ปีงบประมาณ3 ปีงบประมาณกันแล้วไอ้ของปีไอ้ที่วันนั้นบอกว่าจ่าย37 ล้านเนี่ย พูดกับรายการคุณดนัยคุณอมรรัตน์เนี่ยตอนนั้นยังไม่จ่ายนะครับเพิ่งมาจ่ายตอนผมโผล่ไปกลางห้องประชุมนะครับ นะครับแล้วจ่าย37ล้านนี่คือจ่ายของเดือนกรกฎาคมสิงหาบางส่วนเท่านั้นด้วย สิงหากรกฎาอีกหลายส่วนกับกันยานี่ยังไม่กันยายังไม่พูดถึงเลยอีก50กว่าล้านนะครับซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้เพราะมันสิ้นปีงบประมาณนะครับทำไม่ทันอันนี้เข้าใจได้
ค่ะ
นี่เนี่ยมันเกินมากกว่า120ล้านครับไม่วันนี้พูดใหม่ไม่ใช่แค่110มากกว่า120แต่จ่ายแล้ว37นะครับ
ก็หักไปก็เหลือ80กว่าล้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่ต่ำกว่า80กว่าล้านนะครับ
คุณหมอเหรียญทองมันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเราเข้าไปร่วมกับสปสช.ในการดูแลผู้ป่วยตรงนี้มันก็มีการตกลงกันว่าจะจ่ายเงินแล้วทำไม
นี่คืออันนี้
ในฐานะที่คลุกคลีอยู่สปสช.มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่มีเงินมาจ่ายในเมื่อมาทำตกลงข้อตกลงกับโรงพยาบาลต่างๆคุณหมอพอจะทราบไหมคะ
สปสช. นี่พูดจาตลบตะแลงสับปับนะครับคุณอมรรัตน์คือ
ค่ะ
ผมมาร่วมกับบัตรทองเนี่ยในปี 2553 ตอนสปสช.เขาไปเลิกกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วเขามาขอร้องให้ผมช่วยรับคนไข้อย่างนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าเขามีเรื่องกันถ้าผมรู้ผมก็ไม่รับนะครับแต่เขาบอกว่ามันมีคนไข้ให้ผมรับ10,000
ค่ะ
คนปรากฏเอามาให้ผมรับวันที่1 เมษายน 300,000 คนนะครับตอนนั้นนะ
ค่ะ
ผมรับมาให้ตลอดผมไม่ได้ขออาสาเข้ามาร่วมเขาไปขอร้องให้ผมตั้งแต่ปี15 ปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะเมื่อผมร่วมแล้วแล้วก็บอกว่าร่วมชั่วคราวผมก็ร่วมชั่วคราวปรากฏว่าเขาไม่หาโรงพยาบาลไม่ได้ผมก็ทำมาตลอด แล้วก็มาเบี้ยวหนี้ผมปี63ปี67เป็น2ปีนี้นะครับที่เบี้ยวหนี้แล้วมาพูดที่ผมโกรธมากก็คือมาโกหกในรายการเจาะลึกทั่วไทยในเช้าวันนั้นวันที่9ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ค่ะค่ะค่ะ สรุปว่าก็คือว่าข้อมูลที่พูด
อันนี้มันใช้ไม่ได้ทุกวันนี้มันมีปัญหานะครับ
ค่ะ
คือจริงๆปัญหาสปสช.ในช่วง10 กว่าปีก่อนนั้นก็ สัมพันธภาพดีกันนะครับ มันเพิ่งมายุคในแพทย์เด็ดธรรมทัศน์อารี8 ปีมาที่จะอยู่2 สมัยเนี่ยนะครับ
มันมีปัญหาอะไรคะคุณ
คือผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีปัญหาอะไรกับผมนะกับหมออรรถพรอีกคนนึงเนี่ยนะครับ
เขามีปัญหาเฉพาะคุณโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียวเหรอคะเขามีปัญหาแบบนี้กับโรงพยาบาลอื่นด้วยไหมคะ
มีปัญหาทุกโรงนะครับไปถามโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลจุฬาเขาเป็นหนี้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชฐานอากาศ ปีที่เบี้ยวหนี้ผม13 ล้าน2เป็นเบี้ยวหนี้โรงพยาบาลภูมิพล31 ล้านเบี้ยวหนี้โรงพยาบาลจุฬา13 ล้านเบี้ยวหนี้ศิริราช11 ล้านกว่าลองไปถามได้เลยครับทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายครับนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายโรงพยาบาลทั้งหมด ศิริราชจุฬารามาพระมงกุฎ โดนกันหมดนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวแต่เอกชนมีผมคนเดียวเพราะผมเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ไม่ได้ไปโกงเขาในปี 2503 200 กว่าแห่งมีผมโรงพยาบาลที่ถูกตรวจและตรวจอีกผมก็ไม่ได้โกงผมก็เลยรอดกลายเป็นผมมาช่วยเขาเพราะเขาขอร้องนะครับบางทีผมไม่อยากจะช่วยเขามาขอร้องผมก็ช่วยแล้วปรากฏเตี้ยวหนี้ผมอีกแล้วมาพูดจาซี้ซั้วในรายการเจาะลึกทั่วไทย
อ๋อ ค่ะ อ่ะเข้าใจคุณหมองั้นเดี๋ยว
กับเปี้ยอะไรอีก
ขออนุญาตในหลักการนิดนึงว่าคุณหมอเนี่ยเองก็ทำงานร่วมกับสปสช.มาระยะหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นยังไงว่าทำไมมันเจอปัญหาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือโรงพยาบาลของรัฐทราบมาว่าเหมือนกันโรงพยาบาลของรัฐก็โดนใช้คำว่าชักดาบคล้ายๆแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะในเชิงระบบกับสปสช.
โดนทั่วประเทศครับ คือสปสชเนี่ยมันอันนี้ผมไม่เข้าใจปัญหาของเขาภายในนะครับแต่เขาเป็นทำอย่างนี้ทั่วประเทศนะครับเขามีปัญหาแล้วก็แต่สำคัญคือมีปัญหาอย่าโกหกประชาชนแล้วโกหกประชาชนแล้วให้ผมเสียเนี่ยให้โรงพยาบาลมงกุฎเสียด้วยเนี่ยอันนี้มันเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับผมเนี่ยถ้าสปสชเป็นบริษัทของนายแพทย์เจเด็ดหรือนายแพทย์พัฒนาการแพทย์ผมไม่เอากับไอ้บริษัทไอ้สองตัวเนี่ยหรือกี่ตัวก็แล้วแต่หรือในบอร์ดสปสชด้วยนะครับ
ค่ะ เข้าใจ เป็นคนละกันอย่าเป็นตัว
แต่บังเอิญหน่วยนี้คือหน่วยงานอิสระที่ดูแลประชาชนเงินของประชาชนผมถึงต้องอยู่เพื่อเป็นเสี้ยนหนามให้คนทำชั่วๆอย่างเงี้ยนะครับ
คุณหมอเหรียญทองถามนิดนึงสิคุณหมอเหรียญทองบอกมีหลายโรงพยาบาลโดนไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือภูมิพลอะไรโดนทำไมโรงพยาบาลอื่นเขาเงียบกริบเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ผมก็ ไม่เขาก็คงแบบลงมารัฐบาลนะครับความรู้สึกในการมีความเดือดร้อนต่อผู้บริหารนี่มันไม่เท่ากับผม ผมมีส่วนได้เสียผมเป็นเจ้าของโรงพยาบาลก็แล้วกันเอาอย่างนี้นะครับ
เป็นเอกชน
แต่โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยผู้บริหารเขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกรับผิดชอบมันต่างกันแต่ผมนี่มันรับจิตสำนึกเลยครับ
เพราะเราเป็นเจ้าของเอง
ผมนอกจากเบี้ยวหนี้ผม13ล้านกว่า40ล้านกว่าเนี่ยแต่ทางสรรพากรก็ถือว่าสปสช ถือเป็นรายได้ของผมนะครับผมต้องไปเสียภาษี 20% เงินได้นิติบุคคลคุณอมรรัตน์ลองไปคูณดูครับ40กว่าบวก13กว่าเนี่ย
ค่ะ
20% เท่ากับประมาณ หมดไปหลายประมาณ20ล้านนะครับ 2 ปีนี้ผมเสียภาษีโดยที่ผมไม่ได้เงินนะครับ
ค่ะ
มีหลักฐาน
อ๋อเพราะภาษีมันต้องจ่าย
ตอนหมด
ค่ะคุณหมองั้นอย่างนี้ตั้งแต่16ตุลานี่เราหยุดแล้วใช่ไหมเราไม่รับคนไข้บัตรทองหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมหยุดให้บริการชั่วคราวผมจะไม่เลิกนะครับเพราะว่าอะไรนะผมเริ่ม
อ๋อยังไม่เลิก
ผมนี่ผมศูนย์สนิทผมไม่เลิกครับแล้วผมจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ให้ระบบบัตรทองเนี่ยไปสร้างความวุ่นวายกับโรงพยาบาลรัฐหรือประชาชนนะครับซึ่งมันโรงพยาบาลเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนผมจะอยู่เป็นเสี้ยนหนามของการบริหารแย่มากอย่างเงี้ยนะครับบริหารไม่ชอบนะครับเพราะเราหยุดชั่วคราวแต่เรามีการแก้ปัญหาเพราะผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยไม่ย้ายนะครับ
ค่ะ
ผมให้สปสชไปตั้งโต๊ะรับย้ายเนี่ยเขาไม่กล้าไปกันนะครับเพราะว่าเขาไปเนี่ยเขาถูกคนไข้ด่าหมดเลยนะครับ ผมบอกผมรักษาความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่สปสชด้วยไปรับย้ายคนไข้ไม่ย้ายและขออยู่ต่อและขอจ่ายเงินเองครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเกือบ 90% แล้วกันผมไม่กล้าพูด 100% นะครับ
ค่ะ
จะขอจ่ายเงินเองโดยที่ผมให้ราคาพิเศษคือราคาเท่าโรงพยาบาลรัฐบาล แถมลดจากราคาโรงพยาบาลรัฐบาลลงไปอีก 5%
ค่ะ
นะครับอันนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยบัตรทองทั้งหมดที่ขึ้นตรงกับมงกุฎนะสปสชต้องการย้ายสิทธิ์เขาเนี่ยนะครับก็ขอเรียนประชาชนว่าถ้าเขาย้ายเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของสปสชย้ายเองโดยผู้ป่วยไม่ได้ขอย้ายนะครับและโรงพยาบาลไม่ได้ย้ายให้นะครับไม่มีสิทธิ์ย้ายให้
ตอนนี้ในระบบมันอยู่ในความดูแลของมงกุฎวัฒนะทั้งหมดคนไข้กี่รายคะณขณะนี้
ประมาณ 40,000 กว่าคนครับตอนนี้ 40,000 กว่าคน
40,000 กว่ารายใช่ไหมคะ
40,000 กว่าคน เมื่อเดือนกุมภาเนี่ยผมยกเลิกไปล็อตใหญ่นะครับ35คลินิก 200,000 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำ 200,000 กว่าคนเนี่ยที่เดือดร้อนต้องย้ายต้องเดินทางจากดอนเมืองหลักสี่บางเขนจตุจักรสายไหม ไปรักษาที่สีลมโรงพยาบาลในสีลมที่เป็นปัญหาทุกวันนี้แหละครับที่ประชาชนเดือดร้อน
อืม
เพราะไม่จ่ายเงินนะครับแล้วกำหนดเอาระบบ point มาผมถึงหยุดเพราะว่ามันเกิดขึ้นในปีใหม่ถ้าผมรับแสดงผมยอมรับหลักเกณฑ์นี้นะครับ
อืม
ผมถึงไม่รับส่งต่อ 200,000 คนไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้อีก 40,000 กว่าครับ
อืมค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามรู้ว่ายังต้องรับดูแลต่ออีก 40,000 กว่ารายก็เข้าเนื้อตัวเองนะ
ไม่อันนี้ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ครับผมถือว่าประชาชน 40,000 กว่ารายเนี่ยผมดูรับใช้ประชาชนนะครับผมไม่ได้รับใช้สปสช.
ดูแล เออ
สปสช.เป็นคู่สัญญากับผมทำหน้าที่เอาเงินประชาชนมาจ่าย
ค่ะ
ผมรับใช้ประชาชนผมไม่ทิ้งประชาชนไงครับด้วยเหตุที่ไม่ทิ้งประชาชนผมมึงไม่เลิกไงครับผมไม่เคยมีผมสั่งการว่าไม่ว่าผมจะอยู่หรือตายโรงพยาบาลมงกุฎจะไม่เลิกระบบบัตรทองตราบใดที่ดูแลประชาชนแต่ผมจะมีเรื่องกับสปสช.ถ้าตราบใดที่สปสช.ทำอะไรซี้ซั้วโดยเฉพาะผู้จาซี้ซั้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะสรุปหนี้ทั้งก้อนเลยจาก8ล้านกับรวมก้อนใหม่เนี่ยที่จะต้องเป็นคดีกันเนี่ยมันรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเป็นเท่าไหร่นะคะที่ยังค้างจ่าย
ยังไม่เป็นคดีนะครับตอนเบสตอนนี้ที่นี่ที่จะตกลงก็คือปี63ที่ยังเหลือ8ล้านกว่ากับนี่ปี67
ค่ะ
40กว่าล้านซึ่งต้องมากระทบยอดกันให้ชัดเจนเพราะมันไม่ใช่แค่40กว่าล้านมันมีค่าแพทย์ที่สอบค่าแพทย์ที่สปสช.แอบตัดไปอีก20กว่าล้านนะครับ
ต้องเอากลับคืนมาถูกไหมคะที่ถูกตัดไป
ต้องถูกขึ้นมาและไอ้เรื่องการออดิต บอกตัว 3% เอามาตัดลดเอาเป็นยอดร้อยแฟ้มเจอ 3% เอา 3% มาออดิตตัด600กว่าล้านผมเนี่ยนะครับที่อันนี้โรงพยาบาลกระทรวงโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท้วงสปสช.ผ่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับไปถามประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปของกระทรวงสาธารณสุขได้นะครับที่เอาออดิต 3% กี่เปอร์เซ็นต์เอาไปเยอะเอาเรียกเงินคืนอะไรเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องครับ
ค่ะ คุณหมอแล้วเราจะทำยังไงต่อไป
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าเกิดมันดำรงแบบนี้ตัวหนี้ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันให้มันตัวเลขตรงกันเราจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้คะ จะไปถึงระดับนโยบายหรือจะจัดการ
ครับไม่ ให้ประชาชนสำหรับโรงพยาบาลนะครับไม่ให้ผู้ป่วยบัตรทองเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
แต่ผู้ป่วยบัตรทองต้องกัดฟันพึ่งตนเองจ่ายเงินเองในราคาโรงพยาบาลรัฐถ้าขึ้นตรงกับโรงพยาบาลมงกุฎนะ
แต่กับสปสช.
ฮะจ่ายเงินโรงพยาบาลเองคนไข้จ่ายเองนะครับ
ค่ะ
ในราคาโรงพยาบาลรัฐบาลลด 5% ถ้าขึ้นตรงกับผมแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นตรงกับผมมาจากที่อื่นผมก็ไม่ลด 5% นะครับสำหรับผู้ป่วยหนักไอเข้า
อืม
ICU ยังรักษาเหมือนเดิมจะคลอดจะผ่าตัดคนพิการเหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นเหมือนเดิมเพราะคนละกองทุนกันนะครับก็เพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนครับส่วนสปสช.ต้องเดือดร้อนครับตัวสปสช.โดยเฉพาะเลขาธิการรองเลขาผู้บริหารระดับสูง
อืม
3-4 ตัวเนี่ยนะครับรวมทั้งกรรมการบอร์ดสปสช.หลายตัวด้วยนะครับคือปูจาซีซัวไปบทบิดเบือนประชาชนเนี่ยนะครับ
อ่ะ
อันนี้พวกนี้ต้องเดือดร้อน
อันนี้หมายถึงจะฟ้องร้องใช่ไหมคุณหมอจะฟ้องร้องถูกไหมคะอันนั้นในทางกฎหมาย
ประชาชนต้องไม่เดือดร้อนครับ ตอนนี้ วันนี้ผมได้พูดความจริงให้ประชาชนฟังนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าไอ้เรื่องที่หมอ อรรถพรหมิ่นประมาทผมวันนี้ผมได้ตอบโต้แล้วผมอาจจะไม่เสียเวลาฟ้องร้อง นะครับแต่ไอ้40 กว่าล้านเนี่ยผมจะฟ้องร้องนะครับซึ่งเรียนตรงๆฟ้องไปเนี่ยครับศาลท่านก็เมตตาให้ความยุติธรรมล่าช้ากับผมตลอดนะครับยังไม่คืบหน้าเลยตั้งแต่ปี 63นะผมไม่ได้มีละเมิดอำนาจศาลนะครับผมพูดความจริงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมไม่กลัวว่าศาลจะลงโทษผมอะไรเพราะมันเป็นความจริงนะครับ
โอเค เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะ
เผยแพร่เลยครับไม่เป็นไร อะไรนะครับ
เข้าใจชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับให้ความเป็นธรรมกับโรงพยาบาลมงกุฎนะและผมด้วยนะครับไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมกับรองเลขาธิการมีตำแหน่งใหญ่โตพูดจาโกหกอันนี้เขารู้กันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะถือว่าได้มาพูดนะคะบนเวทีนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณหมอเหรียญทองค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ความเป็นธรรมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจริงๆเราก็สงสัยเหมือนกัน
ค่ะ
ได้รับข้อมูลมาบางส่วนเหมือนกันอย่างที่คุณหมอเหรียญทองบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่โรงพยาบาลของคุณหมอเหรียญทองเท่านั้นมีโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งอย่างจุฬาก็มีของศิริราชก็มีเขาบอกโรงพยาบาลรัฐหลายแห่งเจอลักษณะเดียวกันเนี้ยว่าไม่ได้รับเงินตามที่มีการตกลงกันไว้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตะกี้เราก็ถามไปเหมือนกันว่าแล้วทำไมโรงพยาบาลของรัฐไม่ใครออกมาโวยวายเลย
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อบอกว่าเจอปัญหาเดียวกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะตั้งหลายโรงพยาบาลที่สปสช.เนี่ยถึงเราไม่ส่งเงินมาแล้วเงินมันไปไหนอย่างไรเดี๋ยวเราจะต้องไปดูละไปหาคำตอบกันอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร